เตือนกันนิดหนึ่งนะคือก็ต้องเตือนกันเรื่อยๆนะไอ้เรื่องกดลิงก์กดอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือไอ้กฟผ.นี่ผมเห็นเยอะมากเลยนะคุณอธิยาว่า ส่ง SMS มาอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยนะวันก่อนมีดาราคนหนึ่ง ใช่ไหมบอกเผลอแป๊บเดียวอะโดนไป5ล้านมั้ง นาวินต้าหรืออะไรอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออันนี้คือต่อให้ยังไงบางทีมันพลาดได้นะก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ย ตำรวจเขาก็ นะออกมาเตือนนะครับมันมีลิงก์ที่กลุ่มมิจฉาชีพมักจะนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดนะครับ5แบบ1ลิงก์ดูดเงินนะอันนี้คือลิงก์ที่หลอกให้ผู้เสียหายนี่กรอกข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือติดตั้งแอปเข้าไป ทำธุรกรรมถอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหายนะครับเช่นหลอกให้กรอกข้อมูลบัญชีอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ2ลิงก์หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้ก็จะนำไปสู่เว็บไซต์ปลอมที่มีรูปแบบคล้ายๆกับเว็บไซต์ของผู้ให้บริการต่างๆอย่างเช่น ฉลองครบรอบ50ปีบริษัทนั้นบริษัทนี้แจก เสื้อมูลค่ารองเท้ามูลค่านี่ 3,000 คู่ต้องกรอกข้อความไปแบบนี้ก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวผลิตภัณฑ์ในการหลอกไปลิงก์หลอกลงทุนลิงก์เว็บพนันลิงก์เงินกู้ปลอมผิดกฎหมายนะครับ ประเด็นสำคัญที่ตำรวจอยากจะเตือนคือห้ามกดห้ามกรอก ห้ามติดตั้งนะครับจะได้ไม่กลายไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว กดไปเนี่ยพลาดเลยนะฮะอืม
ค่ะ กรณีของคุณนาวินต้าที่โดนเนี่ยอันนี้น่ากลัวเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้มาเป็นลิงก์อะไรที่มันแบบมันดูน่ากังวลอะของคุณนาวินต้ามันเป็นแบบข้อมูลสุขภาพอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้คนชอบส่งข้อมูลทางสุขภาพมาให้กันผ่านทางโซเชียลอะ
อืมๆ
แล้วคุณนาวินต้าก็เลยไปกดพอนึกว่าเป็นข้อมูลแบบเพื่อการดูแลสุขภาพ
อืม
พอกดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเลยค่ะ นั่นแหละอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่เขาเตือนและเขาแก้ปัญหากันนะเท่าที่ได้ยินมานะเขาบอกว่าตอนนี้ ใครมีบัญชีออนไลน์อ่ะ อย่าเอาเงินไว้ในบัญชีออนไลน์เยอะ
อืม
เขาบางคนน่ะเก็บเงินแบบ แสนแสนล้านล้านเอาไว้ในบัญชีที่มีแอปพลิเคชันหมดเลยอ่ะ
อืมอืม
เหมือนกับเงินทั้งชีวิตเนี่ยเก็บเอาไว้ในธนาคาร A เพราะว่าจะได้แบบถอนเถินอะไรได้ง่ายทำธุรกรรมได้ง่ายแต่อย่าลืมว่าเวลาที่เราไปพลาด
อืม
โดนพวกมิจฉาชีพอ่ะมันก็เอาไปได้หมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องวางแผนค่ะว่าคุณจะเอาเงิน
อาใช่ๆ
จำนวนที่คุณมีเก็บไปทั้งชีวิตเนี้ยพี่ก้องมีเงินล้านนึงเก็บไว้ทั้งชีวิต เก็บไว้ได้อย่างเงี้ยนะ
อืม
เอาไปเก็บเอาไว้ในบัญชีที่มันไม่มีพวก ที่มันไม่มีธนาคารออนไลน์อ่ะ จะปลอดภัย
อืม
จะมีความปลอดภัยมากกว่า
อาใช่ผมทำอย่างที่หนิงบอกแล้วนะครับผมเหลืออยู่ประมาณสัก
อืม
10,000 20,000เนี่ยผมลบแอปหมดเลย
เหรอ
ลบแอปทิ้งเลยเออเพราะว่าเอาเวลาจะไปเบิกเนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเนี่ยก็จะต้องเอาสมุดไปเบิกคือ
ค่ะ
ยุ่งยากหน่อยไม่เป็นไรไอ้ที่เป็นแอปก็เหลือประมาณสักหลักพัน นะเออเอาไว้จ่ายค่าขนมค่าข้าวแกงอะไรพวกเนี้ย
อืม
แตะๆๆไปนะแล้วก็ไอ้
อืม ค่ะ
SMS ของกฟผอะไรเนี่ยนะก็ไม่ต้องไปกดนะกฟผเขาไม่เคยส่ง SMS ไปหาใครนะ อันนี้โดนกันบ่อยเหมือนกันนะ
เขาบอกตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะกระทรวง DE ออกมาแล้วรวบรวมว่านี่เป็นอันดับหนึ่งเลยที่ตอนนี้มีการส่งกันเยอะกฟผ.ส่ง
อ้อ
SMS แจ้งมิเตอร์ไฟฟ้าเสี่ยงชำรุดคิดค่าไฟเกินจริงให้ติดต่อเปลี่ยนมิเตอร์ฟรีพร้อมรับเงินคืนเนี่ยอันเนี้ยเอาอันดับหนึ่งเลย
อืม
ที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุดด้วยนะ คือน่าจะมีการคลิกลิงก์เข้าไปเยอะมากที่สุดจากเรื่องนี้
อาใช่ใช่
อันนี้ทางรอง ในรองปลัดกระทรวงดีในฐานะโฆษกกระทรวงดีเนี่ยคุณเวทางพ่วงทรัพย์ออกมารวบรวมเลยนะคะอันดับหนึ่งคือกฟผ.ส่ง SMS แจ้งมิเตอร์ไฟฟ้าเสี่ยงชำรุดคิดค่าไฟเกินจริงให้ติดต่อเปลี่ยนมิเตอร์ฟรีพร้อมรับเงินคืนอันนี้อย่ากดเด็ดขาดอันดับ2กรมการขนส่งเปิดทำใบขับขี่ออนไลน์ผ่าน Facebook เพจ
อืม
DTLN ออนไลน์อะไรเนี่ยไม่มี อย่าเชื่อ นะคะอันดับ3กรมการจัดหางานเปิดรับสมัครงานแฮนด์เมดสร้างรายได้เสริมสมัครผ่านเพจ
ฮะ
Facebook Good Idea ไทย อันเนี้ยบางคนบอกอุ๊ยอยู่ว่างๆหางาน รายได้เสริมดีกว่าอันเนี้ยอย่าเชื่อนะคะ
อืม
เอาอันดับ4เปิดให้ลงทุนกับกองทุนหุ้นเครือ CP เปิดพอร์ต 1,000 รับปันผล220 บาทต่อวันและ 5,000 บาทรับปันผล 1,200 บาทต่อวัน เห็นผลตอบแทนเนี่ยอย่าไปกดโดยเด็ดขาดนะคะอย่าโลภนะ
เออ
อันดับ5อันนี้งงค่ะ หากสัมผัสโดนสารกันบูดในปลาทูนึ่งจะเป็นมะเร็งผิวหนัง เข้าใจว่าอันเนี้ยเป็นลิงก์ที่เหมือนกับว่า เตือนเหมือนกับคล้ายๆยังคิดว่าน่าจะคล้ายกับคุณนาวินต้า คือเป็นลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพอ่ะ
อืม
และถ้าหากว่าคุณอ่านพาดหัวแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยมันน่าสนใจอยากอ่านรายละเอียดคุณคลิกลิงก์เข้าไปเนี่ย
จริงหรือเปล่าเข้าไปกดดูอาเรียบร้อยเลย
เสร็จเลยเสร็จเลย
อืมๆนะ
นะคะ เนี่ย
ครับ
นะ ค่ะ
อ้าวนะครับ หมดเวลาแล้วเนาะเวลาหลายท่านจะได้ไปทำงานกันเออ9โมงกว่าแล้วนะครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ ไม่ทำงานวันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุด
อ๋อ <chuckles> คือเราอะเราไม่ค่อยได้หยุดเราเลยทำงานกันทุกวันเราเลยนึกว่าคนอื่นเขาทำงานด้วยนะ แต่อาจจะมีบางคนทำอยู่นะ เรื่องเสื้อนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะอ้อแอดมินเสื้อฝากมามีอยู่ประมาณ5-6ท่าน ที่จ่ายตังค์แล้ว นะครับแต่ไม่ได้ให้ชื่อที่อยู่ไว้ นะแต่นี้เราก็จะส่งไปไม่ถูกนะครับ ขอความกรุณา ช่วย ส่งชื่อที่อยู่มาให้เราด้วยนะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เนี่ยส่งมาใน inbox นะครับอย่าไปส่งในหน้าเพจนะครับเพราะว่าเผื่อเวลาขนส่งเขาจะไปส่งของแล้วโทรถามทางหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ คุณผู้ชมท่านหนึ่งนะวันก่อนผมไลฟ์แล้วก็ท่านก็บอกว่าผมใส่เสื้อถึงแก่นเนี่ย เอ๊ะไอตัวเสื้อถึงแก่นที่ผมใส่เนี่ย มัน เหมือนกับ แบบมันไม่เหมือนหรือเปล่านะ คือไอตัวนั้นน่ะ มีแค่ไม่กี่ตัวในประเทศนี้นะคือ ทำมาเพื่อสำหรับ วันงานที่เราเปิดตัวกันโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรง ไอ้เครื่องหมายคำพูดมันจะแหว่งหายไปนะแต่แบบจริงๆเนี่ยคือแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับขอบพระคุณด้วยนะที่เพราะว่าตอนนั้นทำมาแค่3ตัวนะหญิงตัวหนึ่งผมตัวหนึ่งยิมตัวหนึ่งก็จะ รีบๆก็อาจจะไม่ได้ตรวจพูฟกันนะครับก็ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่เวอร์ชันปกติคือโลโก้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเหมือนอันนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามนะฮะก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับผมก็เจอกันได้ตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับทั้ง ทุกบ้านเลยนะครับบ้านFacebook YouTube แล้วก็ที่ TikTok นะครับสวัสดีครับ